สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ หนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าจุดๆเด็กเลี้ยงแกะมันพูดว่าลุงไม่เคยเสียใจไม่เคยร้องไห้ แล้วที่มึงเอาไปเล่นที่ลุงร้องไห้ ที่ลุงเสียใจมึงเอาไปเล่าต่างๆนานาคือลุงไม่ร้องไห้หรอ ลุงก็รักหลานเหมือนมึง และมันบอกว่าวันที่น้องหายลุงไม่ได้มีความกระตือรือร้น ที่จะช่วยตามหาน้องมึงฟังกูนะวันนั้นลุงแกไปทำธุระ แล้วลุงกับป้าไม่คิดว่าน้อง มันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวก็เจอเพราะเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในบ้านนอก ในบ้านกกอก ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่อง เลวร้ายแบบนี้ ขณะในเวลานั้นน่ะ ลุงกับป้ายังไม่ได้ทานข้าวลุงก็แวะซื้อกับข้าวมากินกันในครอบครัวมันผิดตรงไหน อย่าเอาประเด็นนี้มาพูดซ้ำๆซากๆพูดแต่เรื่องเดิมๆหนุ่มน้อยคนหน้ามน ฟังไว้นะ นี่คือเจตนารมณ์ของแก คงคิดว่าเด็กคงไม่หายไปไหน ไม่คาดคิดว่าเด็กจะเป็นแบบนี้ เวลาตั้งกี่โมงกี่ยามแกยังไม่ได้กินข้าว มันจำเป็นมันผิดตรงไหนที่แวะซื้อกับข้าวมาทาน ผมจะตอบหนุ่มน้อยหน้ามน ทุกเรื่องอีกเรื่องที่ลุง ลุงเซฟยูทูบเบอร์น่ะบอกว่าลุงออกมาช่วยพูดอะไร เพราะมึงด่าเขาไม่เลิก มึงด่าลุงด่าป้า ด่ายูทูบเบอร์ในกกอกเขาไม่ทน สิ่งที่กูถามไป มึงตอบกูยัง มีอีกหลายประเด็น หลายกระทงที่ถามไป มึงไปแดกเบียร์เมาบ้านพ่อตาแม่ยายเมียมึงโชว์กลางเขาไม่ให้เอาเบียร์เข้าไปในบ้านในห้องทำตัวโอหังเป็นใหญ่ มึงไปอยู่บ้านเขาต้องทำตัวให้เรียบร้อยอีกอย่างเรื่องมึงไม่ชอบลูกเขา มันได้แม่ไม้มันรักแต่แม่แต่มันไม่รักลูกหมายความว่าไง มึงไม่ชอบลูกเขามึงรักแม่เขา มึงต้องรักลูกเขาด้วยมึงตอบกูก่อน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับลุงพลเขาไม่เคยเสพหรอกสิ่งเสพติด เขาเคยแต่ ดื่มดูดนมเนี่ยมันไปบูลลี่ ลงไปนู่นน่ะไปนี่นั่น นี่หรือ เอฟ ซี ที่คุณเข้าไปดูกัน มันทำอะไรผมไม่ได้ มันกลับไปเล่นพ่อพระเอกกับนางเอก ลุงพลป้าแตน กับคนที่มันพูด คนที่เป็นพี่สาว พี่เขาคนที่เคยช่วยเหลือมัน มาในยามที่มันลำบากน่ะ แต่สิ่งที่ลุงกับป้าได้คือสิ่งที่มันกำลังทรพีอยู่ ณทุกวันนี้ ตอนที่มันบวชพระอยู่ มันไม่มีตังค์ มันโทรมายืมตังค์ป้ากับลุง ป้ากับลุงก็ไม่มี ก็ต้องลากสังขารไปยืมคนอื่นเพื่อเอามาให้มัน มันไปเรื่องเงินบริจาคสร้างพญานาคอีกแล้วน่ะ มันไปเรื่องนั้นอีกแล้ว เอฟ ซี ผมถามหน่อย อาการแบบนี้คืออาการของคนหลอน ดื่มมากเกินไป คนสองลม คือคนที่เป็นอาการของคนที่เป็นไบโพล่า คนดีๆเขาจะไม่มาทำแบบนี้กัน มันไปเรื่องพญานาค มันไปด่า เอฟ ซี อีกทีน่ะ มาสร้างพญานาค ถ้าคนจิตดีก็ต้องสาธุกับเขาไม่ใช่มาด่าเขา คนประเภทนี้หรือที่คนเข้าไปดูกัน ถ้าผมรู้ว่าผมด่ามันแล้วคนมาดู ห้าพัน ผมแม่งจะด่ามันทุกวันเลย เข้าใจความรู้สึกแล้วว่าด่าทุกวันเพราะอะไร เพราะมีคนดู ห้าพัน ใส่ร้ายป้ายสี ดูมันพูดครับ นี่ครับ เอฟ ซี นี่ครับอาการของคนที่เป็นโรคไบโพล่า มันสังเกตง่ายๆ จะพูดวนไปวนมา มันเล่นอะไรเขาไม่ได้ มันจะหยิบเรื่องเก่าขึ้นมา ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ เรามาดูอาการของคนที่เป็นไบโพล่านะครับ ว่าอาการของคนที่เป็นไบโพล่ามันเป็นยังไง แล้วผมก็เล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังเหมือนกัน มันเรียกร้องความสนใจ มึงเล่นกูทุกวันทุกวัน มึงด่ากูทุกวัน แต่อะไรมันไปเรื่องคดีน้องอีกแล้ว เอฟ ซี สังเกตปฏิกิริยาของมันให้ดีๆ ไปเป็นช่างภาพได้ไง มึงไปทำงานที่ไหน มึงก็อยู่กับเขาไม่ได้เพราะมึงต้องเป็น เป็นผู้ใหญ่ มึงต้องการเป็นผู้นำ ทั้งๆที่ความรู้เล็กกระจิ๋วเดียว มันกำลังเรียบเรียงจากการที่มันไม่มีวุฒิภาวะ จากการเรียนจบปริญญา การที่มึงเรียนจบปริญญาตรีมา ด่ามาว่ามาบูลลี่คนอื่นเขาแบบนี้ก็ได้หรือ มันบอกว่ามันไม่เคยข้องแวะเกี่ยวกับยาเสพติด แต่มึงดื่มทุกวันก็เสพติด ไม่เคยสูบกัญชา สูบบุหรี่ แต่มึงสูบสุรา เล่าอะไร มันกำลังจะเล่าไทม์ไลน์ของมัน การที่มันเข้ามาอยู่ตรงนี้ การที่มันเรียนจากคนที่ไร้เดียงสา จนเรียนจบปริญญาตรี อะไรของมัน มันไม่ได้สูบกัญชา แต่มันเสพสุรามาเป็นระยะระยะ ท้าเลย กูแนะนำให้มึงไปหาหมอ ไปพบหมอ ระฆัง ยกสาม เริ่ม ระฆังคือสัญญาณเตือน มันท้ามาผมก็จะตอบกลับ มันบอกมันให้เกียรติ มันบอกว่าสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีสัมภเวสี นี่หรือบอกว่าให้เกียรติ หนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าจุดๆๆ มึงควรให้เกียรติพ่อแม่คนในครอบครัวมึงก่อน มันลามไปหาพ่อพระเอกอีกแล้ว ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ มึงควรไปรักษาจิตเวชมึงบ้าง หนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าจุดๆๆ คนดีๆ เขาไม่ทำกันแบบนี้ คนดีๆ เขาไม่ด่าพ่อตัวเอง คนดีๆ เขาไม่ด่าพี่สาวตัวเอง ถ้าคนปกติเขาทำให้ครอบครัวมีความสุข ไม่ใช่มานั่งด่าพี่สาวตัวเอง มานั่งด่าพี่เขยตัวเอง มานั่งด่า มานั่งประจานพ่อตัวเอง นี่คือคนจิตดีเหรอครับ มึงเล่น มึงเล่นผิดคนแล้ว หนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าจุดๆๆ อันนี้แค่เริ่มต้น มึงกับกูน้ำหนักคนละปอนด์กัน คนอย่างกูจริงใจซื่อสัตย์ ไม่เคยหาเรื่องใครมาก่อน กูนักเลง มีทรง ไม่พร่ำเพรื่อ ไม่ดีแต่ปาก ผมไม่ได้ข่มขู่มัน ถ้ามึงยังไม่หยุดพฤติกรรมก้าวร้าวคนในครอบครัวมึง ถ้ามึงยังไม่หยุดพฤติกรรมก้าวร้าวลุงพลป้าแตน ถ้ามึงยังไม่หยุดให้ข่าวจูงจมูกมึงน่ะ มึงเจอกูทุกกระบวนท่ายาวๆ ไม่ได้ขู่ ถ้าแบบนี้สามทุ่มมึงไลฟ์ กูก็ไลฟ์สามทุ่ม ถ้าพรุ่งนี้เช้าน่ะ มึงยังไม่หยุดเล่น กูจะเจอกันทุกกระบวนท่า เพียงแค่กูไม่ให้ตาไปหายายเหรอ เหตุผลนี้เหรอ ถึงเล่นกู มึงไปฟังเขาเหรอ ถามหน่อย มึงมีปัญหา มึงเจ็บปวดขึ้นมา ไม่ใช่ญาติที่นี่เหรอที่เขาดูแลมึง คนที่ อยู่ต่างประเทศอยู่ฝรั่งเศส มันมาช่วยมึงไหม อย่างน้อยแค่โอนตังให้มึงเขาสงสารมึงแต่ความจริงใจน่ะไม่มีสักวันมันจะแว้งกัดมึง